มาจ้า วันนี้เราจะมาทำ ไอศครีมดีมอลกัน นี่อุปกรณ์เราก็คือ ดีมอลใช่ไหมต้องการทำกี่แท่ง จัดมาตามนั้นเลย วันนี้จะทำ สี่แท่งจ้ะ ถุงพลาสติก งงละสิ เดี๋ยวรู้ว่ามาทำอะไร กระบอก ตะเกียบทำสี่แท่งต้องตะเกียบสี่อัน น้ำร้อน เดี๋ยวจะรู้นี่ควันขึ้นเฉยๆ เดี๋ยวจะว่าร้อนไม่จริง สูตรปลาอย่างมีนมด้วย นมโรงเรียน ก่อนอื่นเลย เราต้องเอาดีมอล <coughs> เดี๋ยวขอไปเอากรรไกรก่อนลืม ปลิ้งกรรไกรมาแล้ว <laughs> ก่อนเอ้ยอย่าเพิ่ง ก่อนอื่นเลยเราต้องชงก่อน เราต้องเอาดีมอล มาผสม น้ำร้อนให้ละลายก่อน ซองเก็บดีๆนะ เดี๋ยวปิวหาย ซองนี้ต้องเอาไว้ใช้ เดี๋ยว สองห่อเลย น้ำร้อนจ้ะ เห็นใช่ไหม โอ้ยหกไม่เป็นไรระวังขาก็พอ <laughs> คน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  คือเราต้องทำให้ดีมอลละลายก่อนแค่นั้นเอง เหลือน้ำอีกครึ่งแก้ว เราก็ เอาอีกสองซองที่เหลือของเรา จัดการให้เรียบร้อย ปิ่นจ๋า <laughs> รู้ใช่ไหมจ๊ะ
ลูก
อย่าพึ่งจ้ะ โอเค thank you นี่
เรียบร้อย
คนให้เข้ากันนะจ๊ะ อย่าบังกล้องสิจ๊ะ เดี๋ยวแม่ทำเอง
โอเค
ตลกกินอีกแล้ว <laughs> พูดไม่พอก็ ตลกแหลก <laughs> อ่าอ่าหกหกเดี๋ยวค่อยเช็ด ทำให้ดีมอลละลาย ต้องใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนะจ๊ะ ใช้น้ำเย็นมันจะไม่ละลายนะจ๊ะ เราไม่ต้องแบบว่าให้ ซีเรียสว่ามันจะเท่าไม่เท่ากัน ไม่เป็นไร อ่ะเท่ากันแล้วสองแก้วนะ ตามด้วยนมจ้า
นม
เพื่อความเจ้มจน
เข้มข้น
อ๋อเจ้มจนอ๋อเข้มข้น แล้วเราจะกรอกใส่อันนั้นยังไงไม่ให้มันหกล่ะ มันเต็มแก้วขนาดนี้อ่ะ
โอเค ดูหน้าดิ
เออขอคิดก่อน ขอคิดก่อนนะ เราจะกรอกยังไงดี แล้วขอไปหาอุปกรณ์ก่อน นึกไม่ออกโกหก แค่แดม มาแล้วนี่ ที่คั้นน้ำส้ม <laughs> ขอยืมยายอีกแล้วจ้า ว่ายังไงไม่ให้เลอะล่ะ ทีละแก้วละกัน ปึ๊บ เนี่ยหาเรื่องให้ยายบ่นอีกแล้ว แล้วเราก็จะมากรอกใส่ซองจ้า เห็นใช่ไหมนี่เลยกรอกแบบนี้นะ ขอยืนก่อนมองไม่เห็น โอ้โอ้โอ้นะเห็นไหม นี่ นี่ไงที่เราต้องเอา เอาเอ่อ กระปุกมาเพื่อที่จะว่าที่จะกรอกใส่ซองนี่แหละ สงสัยว่าเราจะผสม จะเหลือแน่เลย เหลือเราก็ทำแช่ใส่แก้ว อืม ไอติมที่ทำเองง่ายๆ ง่ายแต่ แต่ก็จะเลอะเทอะนิดนึงถ้า ว้าวล้นจ้ะ คืนคืน <laughs> คืนคืนคืนอีกหน่อย มันจะหก มันจะหก สามแท่งผ่านไปจ้า แท่งสุดท้าย และท้ายสุด ฮุชอ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า หน้าตามันจะเป็นอย่างไร อืม อร่อยนะ ปิ่นชิมไหม อืม Cheers <laughs> อืม มันข้นมากเลยทุกคน เน่เน่เน่ เห็นปะ ทำยังไงให้เห็นนี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วนะ และจะทำให้มีไม้จับยังไงหรอ รอสักครู่ นี่ ถ้าทำแบบนี้ นี่ตะเกียบตะเกียบคือไม้ของเรา แต่ว่า มันจะไม่อยู่ตรงกลางเห็นไหมคือเราอยากให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้มันจะได้เป็นไอติมถูกไหมคะ นี่ไปอย่างมีวิธี รอสักครู่ วิธีของไปอย่างนั้น อ่ะไปอย่างเอายางมายางหายไปไหนล่ะ ไปเอายางแป๊บหนึ่งนะ ปิ้ง ยางมาแล้วจ้านี่เราเอาถุงพลาสติก ครอบไปแบบนี้เลย แล้วเราก็ เอากรรไกรจิ้ม
ชิมด้วยเหรอ
จิ้มสี่อัน มาร์กรู เอาที่มันแบบใกล้เคียงกับใกล้เคียงกับ <coughs> ใกล้เคียงกับซองของเรา แค่แนมเราจะมองเห็นนะ นี่มันก็จะอยู่ตรงกลางไม้แหละ น่ากินปะล่ะ ได้แล้ว ไอศครีมสี่แท่ง ทิ้งไว้หนึ่งคืนพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะได้ไม่ได้ ไอศครีมดีมอลอันนี้ไม่เกี่ยวนะจ๊ะ <laughs> Cheers เอาชนก่อน Cheers <laughs> ชิมดูซิรสชาติไอติมจะเป็นยังไง
อร่อย
โอ้ยเข้มข้น พรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ ไอศครีมดีมอล แครม เป็น เรียกแล้วนะ หนูทดลองยาทั้งหลาย <laughs> ข้ามีช่างเป็นลาภปากของพวกเจ้าข้าทำไอติมไว้สี่แท่งพอดี แกะ เดี๋ยวก่อนจะเย็นๆ ดึงออกมาเลยดึงออกมาเลย
เยี่ยม
ขอบคุณครับยังอ่ะ เออลองดึงดูดิเหมือนไอติมป่ะ ปิ่นมายืนตรงนี้ปิ่นไม่เห็นปิ่น
โอ้ไม่อยาก
ดึงไม่ออกเหรอ
ไม่
สงสัยต้องแช่น้ำแป๊บหนึ่งเอาเนี้ยไปใส่น้ำมาก่อนเอาเนี้ยไปใส่น้ำมานิดนึงเขย่าเขย่าน้ำหน่อยเฮียลองฉีกด้านข้างดิเออ
คือไม่ตายอ่ะ อืมเราโดนระเบิด หรือว่าเรื่องเท
สนใจไอติมก่อน
ไม่ได้เรียนไม่ได้ แกะข้างล่างมา
เขย่าเขย่ามันหน่อย
ไม่แกะข้างล่าง
ได้ทำได้หมดแหละลองทำดูดิลองแกะดูดิ ลองแกะดูได้แล้วปิ่นพอแล้ว
ได้แล้ว
ได้ยังได้ยัง โอ้ไม่ให้ป่าชิมก่อนไม่ให้ป่าชิมก่อนโห เลียจะเรียบร้อย เอาถุงทิ้งขยะไว้นะป่าชิมป่าชิมหน่อยไอติมแม่ใช้ได้ใช่ไหม
จริง
โอ้
ผ่านแล้ว
ใช้ได้ไหมคะ เฮียมานี่ก่อนดิอ๋อ อารายงานผลหน่อยอร่อยไหม
โคตรเย็น
โอ้ยเย็น
อร่อย
อร่อยวะเข้มข้นไหม
ทั้งหมด
ขอชิมบ้างดิ อืม อืมเข้มข้นมาก ตะเกียบเก็บด้วยนะ แท่งละยี่สิบบาทจ้ะ
ยังอีก อืม
<laughs>
เย้
แท่งละยี่สิบบาทจ้ะ
นี่ไงให้เย้
ยี่สิบบาทจ้ะ
ดูเอา
ยี่สิบบาทจ้ะ <laughs>
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท
ขอบใจจ้ะ <laughs> ชิมมั่งอื้อหือเฮีย
กัน โอ้